สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปางปูเลาะครับ ผม ตั้งใจขึ้นมาบนนี้ภารกิจของผมก็อยากจะมาสำรวจครับ มา survey ดูว่า เดี๋ยวนี้สวนลิ้นจี่ ในอำเภอแม่ใจของเฮาที่ บริเวณทางขึ้นปางปูเลาะหรือบริเวณแถวแถวปางปูเลาะมีสวนไหนที่มันมีลิ้นจี่ ออกงามห้องนะฮะ ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายครับ ผมขี่รถตั้งแต่ตั้งหลุมนะฮะ ตั้งแต่โรงเรียนเจริญใจขึ้นมา พอสองข้างทางแล้วสวนลิ้นจี่แต่ละสวนนี่ แทบจะบ่เห็นมีลูกลิ้นจี่ออกเลยนะฮะ ดอกลิ้นจี่บอกว่ามันไปไหนกันหมดนะฮะ ยังตอนนี้ผม มาถึงปางปูเลาะละเนี่ย เพื่อเตรียม คำนวณเวลาในการจัดกิจกรรมวูดบอลนะฮะ ปีแล้วนี่เราได้มาจัดตีปางปูเลาะเหมือนกันครับ แล้วก็สมาชิกก็ได้ ลิ้นจี่ทั้งซื้อลงไปกินซื้อลงไปขาย เยอะแยะมากมายนะฮะ แต่ปีนี้นี่ บ่เหมือนปีแล้วแล้วครับ ผมก็ขี่รถเครื่องขึ้นมา นี่ฮะสำรวจดู ยอดลิ้นจี่นะฮะ ดอกมันร่วงหมดนะฮะ สอบถามจาก เจ้าสวนเพิ่นก็บอกว่าปีนี้มันหนาวบัดแต้หนาวบ่เมินแล้วก็อากาศมันก็ร้อนแล้งตัวนะฮะ มันก็เลยยะให้ลิ้นจี่ บ่ค่อยออกนะฮะ มีบางสวนที่ออกอยู่นะ แต่คิดว่าปีนี้ถ้าออกได้ถึงได้ขายได้นี่ก็ราคาน่าจะแพงอยู่นะฮะ เนี่ยสังเกตดูยอดมันก็ โอ้ ดอกบ่มี ลักษณะนี่ก็มีมาตลอดทางเลยนะครับนี่ครับ ดอกมันแห้งเหี่ยวหมดนะฮะ เป็นหน่วย กระจิตลิดนิดเดียวนะบ่เป็นพวงนะ แห้งแห้งก็ดูพืชนี่ครับโอ้โห แรงมาก น้ำแทบจะบ่มีใส่ลิ้นจี่แล้วครับ นี่ครับ ยอด ดอกแห้งหมดครับร่วงหมดเลย แต่ผมเชื่อว่ามันต้องมี บางส่วนที่สามารถ ให้น้ำถึงนะฮะเดี๋ยวผมจะลองสำรวจดูสวนอื่นๆตั้งลุ่มพ่อง เพื่อมีสวนไหนที่เปิ้น ดูแลได้แล้วก็ น้ำมันถึง ภารกิจวันนี้ผมก็นี่ครับพยายามตามหาสวน ดูจากด้าน มุมด้านบนนะฮะ มองลงไปข้างล่างนี่แทบจะบ่หัน มี จ่อลิ้นจี่เลย โอ้ ตั้งใจว่าปีนี้ จะปาสมาชิกมากินลิ้นจี่แม่ใจสักหน่อย นี่ฮะ ดูจากตรงนี้ซูมไปนี่บ่มีจ่อลิ้นจี่กันเลยนะฮะ โอเคครับผม ก็ ถือว่ามาสำรวจก่อนนะฮะเพื่อที่จะ หาสวนที่พอจะมีลิ้นจี่ เอาไปอันให้สมาชิกได้ลองจิ้มลองกิน กันพ่องนะฮะ แต่คิดว่าถ้ามันมีสวนที่สามารถ มีผลผลิตที่จะให้สมาชิกได้มาเล่น วูดบอลที่นี่แล้วมาลองกินตัวนี้ผมก็จะยังจัดอยู่นะฮะเดี๋ยวขอดู สวนที่อันมีผลผลิตให้เราเอาไป ต้อนรับสมาชิกกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงไปตั้งลุ่ม ลองไปสำรวจดูสวนตั้งลุ่มๆดูเพื่อจะมี หลอด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้อากาศมันแรงจริงๆครับ มันก็จะมี สวนแถวห้วยปลากล้วยก็น่าจะ มีลิ้นจี่ออกอยู่นะฮะซึ่ง ทางอำเภอแม่ใจเปิ้นก็กำลังผลักดัน ลิ้นจี่ อัปเกรดให้สูงขึ้นนะฮะ คัดไส้ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมอาจจะแวะไป ดูสวนลิ้นจี่ที่อัน ห้วยปลากล้วยให้ ท่านผู้ชมได้ติดตามด้วยนะฮะ เพราะว่าตาท่านนี่เปิ้นมี โครงการที่พัฒนาคุณภาพลิ้นจี่ แล้วก็มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะฮะคงจะมีลิ้นจี่ไว้จำหน่ายในปีนี้พ่อง เดี๋ยวถ้าจะได้ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ